ตอนที่เปิดจริงๆเนี่ยคือประมาณมสามไอ้มสี่มห้า
อืม
อืม
แล้วเขาให้เลือก
อืม
ให้เป็นเกย์ได้มีข้อตกลง
อืมอืม
อะไรอย่างนั้น
กันว่า ให้ลูกเป็นเกย์ได้แต่ห้ามตุ้งติ้งถ้าเป็นภาษาจริงๆคือเป็นเกย์รุก
อืม
เออ
คือแบบแต่งตัวเป็นผู้ชายแล้วให้แมน
ให้มีความเป็นแมนอยู่
ลุกแมนแมนนิด
อ่า
เออ
นึง
แม่จะพยายามป้อนทุกอย่าง
อืม
เช่นให้อยากให้เราเล่นบาสอยากให้เราเล่นฟุตบอล
อืม
เออ
อยากให้เราแบบ
กิจกรรมแมนแมน
พยายาม
แมน
อะ
เล่นกีฬาเยอะๆเออ
แมน ใช่แต่เราไม่
เออ
ชอบไหม
ไม่ได้ไม่ชอบไม่ร่างร่างกายเราก็ไม่ได้เราเป็นคนผอมเด็กผอมมากแล้วก็แบบเด็กแบบตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็คือตัวเล็กกระดูกก็เล็กมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่คือแต่ก่อนคือเราไม่อยากสูง
อืม
เข้าใจป่ะแต่ตอนนี้อยากสูงมากเลยนะแต่สมัยก่อนไม่อยากสูงสมัยก่อนเนี่ยคือแม่ให้นมมากินอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เออ
อืม
เททิ้งเลยจ้ะแอบแอบแอบไปเททิ้งเพราะเราอยากตัวเล็กพอเราได้ย้ายมาเรียนมหาลัยฟิล์มมาเรียนที่มเกษตรศรีราชา
เททิ้ง
อืมอืม
อืม
พอไกลบ้านก็เลยเริ่มเปิดตัวมากขึ้นแต่แม่ก็ยังรับไม่ได้อยู่ดีพ่อก็ยังรับไม่ได้อยู่ดี
อืม อืม
อืม
จนมาแบบ รับได้จริงๆเนี่ยเอาจริงๆเลยนะนานมากมารับได้ตอนที่เป็นแอร์โฮสเตส
อืม
อ๋
อืม
ใช่
อ
มารับได้ตอนนั้นตอนที่ปนี่ก็ยังรับไม่ได้นะ
เออ
อ่ะ
มีเรื่องเล่าคือที่บ้านเป็นร้านถ่ายรูปแล้วคราวเนี้ย
อืม
เหมือนฟินนั่งนั่งเคาน์เตอร์มันจะมีเคาน์เตอร์
เออเออ
อืมอืมอืม
รับงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบ
อืม
ลูกค้าเดินมาอะไรเงี้ยลูกโอ้ลูกสาวหรออะไรเงี้ยถามพ่อ
อ่าฮะ อ๋อเหรอเขาพูดเขา
แล้วจะผม ผมนี่ยาวเลยนะ ผมฉันยา
เออเออ
วอย่างเงี้ยแล้วนะ
ยาวแล้ว
เออเออ
ยาวแล้วแต่ว่ายังไม่ได้
อ่าฮะ ยังไม่ได้ทำหน้าอก
ทำหน้าอกยังไม่ได้
เออ
อ่าฮะ
อะไรแต่แต่แต่งตัวเวลากลับบ้านผมยาวแต่แต่งตัวต้องแต่งตัวเป็นผู้ชายนะแต่เสื้อ
อืม อืม
อ๋อ
ผู้ชายเสื้อผู้ชายหมด
อืม
แล้วขนาดว่าลูกสาวหรออะไรเงี้ยพ่อยังบอกว่าไม่ใช่นี่ลูกชาย เราไปเดินสายทุกที่ทั่วประเทศไทย
อืม
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่า แม่เริ่มแบบ รู้แล้วว่าเราแบบไม่ใช่ผู้ชายเขาก็เหมือนตัด
อืม
ตัดเลยนะ
ตัดเลยเห
ตัดเลย
ตัดตัด
รอ
นะ
แม่ตัดลูกอ่าฮะไม่เอา
ออกจากกองมรดกเลยแล้ว everything jingle bell คือมาอยู่กับน้องสาวหมดเลย
โหด
อืมอืม
อืม
คือเรื่องการดูแลเงินเรื่องทองอะไรเราต้องมาประกวดเดินสายเพื่อที่จะ
อืม โห
หาเงิน
หาเงินมาดูแล
อ่า
ใช่ไหมเออ
ตัวเอง ใช่ค่าห้องค่าอะไรกลายเป็นว่าเราทั้งทำเองหมด
อืม อืมอันนี้
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะที่หาเงินเองเนี่ย
สิบแปด
สิบแปดก็ทำงานกันแล้วอ่ะ
สิบแปด ใช่
เด็กสมัย
แต่คือโชคดีของฟิล์มที่เราเป็นคนสวย
อือหือ
อ่ะ
อ่า
อันนี้ยืนหนึ่ง
อืม
ทำให้
เออ
เวลาไปประกวดเราจะได้ที่หนึ่งและที่สองคือถ้าไปแล้วตุ๊บมันไม่ได้เงินใช่ไหม
อืม อืม
ใช่
แต่ที่หนึ่งที่สองก็ยังได้เงินแต่กระเทยประกวดประกวดสาวประเภทสองหรือกระเทยไม่ได้เงินเยอะนะ
อืม อ่าฮะ
เออ
ผู้หญิงที่หนึ่งสามหมื่น
เออ
อืม
แต่กระเทยที่หนึ่งห้าพัน
อื
โห
ม
หักกับพี่เลี้ยงคนละสองพันห้า
แล้วต้องกี่เวทีล่ะ
อ่าแต่ว่า
ค่าชุดค่าเก็บ
เออ
แต่ว่าไปทุกเวที
ตัวค่าอะไรอีก อืม
เออ
เหนือใต้ออกตกตะวันออกเฉียงเหนือไปหมด
ฟันมาทุกเวทีแล้ว
ใช่โดยเฉพาะช่วงที่โกยเงินได้ที่สุดมากสุดคือสงกรานต์กับ
อืม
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 ลอยกระทง เราโชคดีอย่างหนึ่งคือเราทานฮอร์โมน
อืม อ๋อเรา take ฮอร์โมนด้วย
มันมันไปช่วยตรงนี้แต่อย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่สาวประเภทสองนะผู้หญิงผู้ชายก็มีปัญหานี้เหมือนกันแต่ฟิล์มอะ
อืม อ่ะถูก
โชคดีอีกอย่างหนึ่งคือฟิล์มเป็นคนที่ตรงนี้ไม่ค่อยมี
อืม
เออ
แต่ขนขามาจากแม่
อ๋อ
เอาได้แม่มาอืม
ใช่ มาแบบ
มาเต็ม
มาเต็มเลย
ก็คือแล้วขนขาผู้ชายก็จะเป็นแข็งๆเนาะ
งั้น อืม ใช่เป็นตอตอ
ใช่จะเป็น จะเป็นแข็งแล้วก็อ่าหนาแล้วก็ยาว
หนา
โกนไม่ได้เลยอย่างเช่นของของผมมาโกนไม่ได้เลยนะ
ถ้า ถ้าโกนโกนได้แต่ถ้าโกน
อืม
อืม
พินาศเลย
ดก ดกเป็นตอเลยนะเนี่ย
ใช่
คุดเลย
เออ
โกนอะโกนได้แต่ถ้าโกนหลังโกนอะ
เออ
อืม
คือหนึ่งเลยเป็นต่อจุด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 
ใช่อืม
เออ
ขาเป็นกระดำกระด่างลายตุ๊กแกและที่สำคัญคือขนที่ขึ้นมาใหม่อะแข็งกว่าเดิม
ถูกต้อง ครับ
อืม
การประกวดนางงามเวทีเดินสายบางคนบอกว่าอุ้ยเวทีบ้านนอกบ้านนา
ค่ะ
อืม
มันก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีเกียรติ
เออเออไม่มีเครดิต
แต่อยากจะบอกว่ามันเหมือนกับเป็นหนังสือเล่มหนึ่ง
อืม
มีมีพี่เลี้ยงนางงามท่านหนึ่งสอนไว้ว่ามันเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่อ่าน
ครับ
อืม
แล้วไปสอบจริงในเวทีใหญ่
อืม
ให้เวทีเล็กๆเป็นเหมือนข้อสอบเล็กๆหรือหนังสือข้อมูลแล้วพอไปเวทีใหญ่หนึ่งเลยเราจะจัดการกับความตื่นเต้นได้
อืม
เออ
สองเราจะรู้แนวทางคำถาม ในการเตรียมตัวอะไรเงี้ยว่าคำถามน่าจะ
เป็นประมาณนี้
เป็นประมาณไหน
อืม
อะไรอย่างนี้แล้วก็
อืม
อืม
อีกอย่างหนึ่งเราจะรู้สึกรู้จักการจัดระเบียบร่างกายในการเดินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
สรีระ
จะได้เปรียบมากกว่าคนที่ไม่เคยประกวดเลย
อืม
เออ
แล้วขึ้นไปเวทีใหญ่เวทีแรกส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่มีความมั่นใจ
อืมอืมอืม
เออ น้องฟิล์มนี่ต้องประกวดตั้งแต่สมัยต้นๆพอกผิวของขาวไหม
ใช่ต้องพอกผิว
ต้องทาบีบีอย่างเงี้ยเหรอหรือไง
ใช่พอก
พวงมาลัย
ใช่ไหม
ผิว
รถขาวหมด
เฮ้ยเคยดูเอ่ออะไรนะไดรี่ตุซี่จะมีตอนที่อีกอฟประกวดประมาณนั้นเลย
อ่า
ใช
ป่ะ feel ประมาณนั้นเลยใช่ไหมเป็นงานวัด
่ใช่ต้อง
ต้องอย่างนั้น
เพิงๆงั้นเลย
ต้องเต็มยศ
อ่าฮะ
ประกวดเดินสายเนี่ยจะแต่งหน้าเข้มกว่าประกวดเวทีใหญ่
เออ
เพราะอะไรครับทำไมต้องแต่งให้เต็มกว่า
เพราะว่าเวที เวทีประกวดเดินสายไฟแรงมาก
อืม
เวลาอยู่บนเวทีเป็นไฟหมอลำไฟอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ๋ออ๋อเขียวบ้างแดงบ้างอะไรอย่างงี้บ้างเออ
อ่าจะเป็นไฟที่แรง
น่ากลัว
เออเออ
มันจะไม่เหมือนเวทีใหญ่ที่มีแค่สปอตไลท์อย่างเดียวที่เป็นเวทีตรงกลาง
อืมอืม อ่าที่เขา อ่าฮะอ๋อ
แล้วมันออกออกทีวีด้วยสมัยก่อนมันไม่มีไลฟ์สดแบบนี้
อืม ครับ
เออ
แต่ถ้าออกทีวีมันต้อง soft ลง
อืม
ใช่
เพราะไม่งั้นมันจะเข้มเกินไป
อืม
จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกับน้องฟิล์มเนี่ยก็เจอกันมาตั้งแต่ตอนสมัยที่ช่องเคเบิลเฟื่องฟูเนาะ
อ๋อเหรอเหรอ
อ่าตอนนั้นบอกโอ้โห
ทำรายการทีวีด้วย
ทำด้วยกันใช่ไหม
ตอนนั้นต้องบอกเลยว่าเคเบิลเฟื่องฟูแบบสุดก่อนที่ทีวีดิจิตอลจะมา
กัน แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกัน
อ่าฮะ
ไม่
เนาะ
เฮ้ยจริงเห
ได้หลับไม่ได้
เดิน
รอ
นอน
สายเช้าทุกสดเย็นกี่รายการกี่สิบรายการ
คือบุคลิกของเราอ่ะ
เยอะมาก
อืม
แตกต่างจากมิสทิฟฟานี่คนอื่นต้องบอกก่อนว่าเราแตกต่างจากมิสทิฟฟานี่คนอื่น
อ่าฮะ ยังไงครับ
คือคนอื่นเขาจะเป็นแนวเรียบร้อยใช่ไหมพี่
เออใช่ใช่
อ่าอ่าอย่างน้องปอยก็จะแบบนิ่งๆเรียบร้อยอะไรอย่างงี้
เออ อะไรอย่างนี้ทุก
เออ
อืม
คนแหละไม่ได้ไม่ได้แค่ทุกคนแต่เราจะเป็นแบบ
อ่าฮะ อ่า
เอออาร์ต
เอออาร์โวว่าเออ
กระตกกระตากเออโผงผาง
เออ เออ
เราเป็นคนแบบเราเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราคือสมัยก่อนตอนที่ได้มิสทิฟฟานี่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
สนุกสนาน อืมอืม อืม
คือพอมงทิฟฟานี่ลงหัว
เออ
ปั๊บ
เราก็ต้องแบบ
นิดนึง
เออ
แต่พออำลาตำแหน่งปุ๊บ
<laughs> อ่าฮะ
มาเป็นตัวของตัวเองเลยจ้า
เออ
กลับมา
จบเลยใช่
สนุกสนานเฮฮาก็เลยได้เป็นแบบว่าพิธีกรรายการเยอะแยะ
อืม
เออใช่
มากมาย
มีทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงตีสี่ของอีกวันหนึ่งเลย
อืม อุ้ย
เป็นตุ๊กตารีบอร์นคือเป็นตุ๊กตาที่เหมือนเด็กจริง
อ่าฮะ
น่ารักมาก
มันจะไม่เหมือนตุ๊กตาเอื้อยอ้ายแก้วคำตามท้องถนนนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่เหมือน
เป็นแบบผิวก็จะเป็นผิวแบบมีเส้นเลือดมีอะไรอย่างเงี้ย
ใสๆเห็นเส้นเลือดเหมือนโอ้โห
ใช่ใช่เหมือน คือเหมือนคน
เหมือนตุ๊กตายาง
ไม่ไม่เหมือนเด็กจริง
ไม่ เหมือนเด็ก
<laughs> โทษทีโทษที
เหมือนเด็กจริง
เหมือนเด็ก
ตัวเด็ก
ใช
จริงๆอ๋อเพ่ราะว่าตุ๊กตายางเดี๋ยวนี้ก็เหมือนคนจริงๆไง
เออ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นใช่แต่เป็นเด็กนะ
เออมันก็จะประมาณแบบใสๆเหมือนคนจริงๆอ่าฮะอ่า
เป็นเด็ก
เออเป็นเด็ก
ฮะเออ
แล้วก็มีสร้อยทองนะ
เออใส่ทองให้ใช่
ใส่ทองให้ลูกด้วยอ๋ออันนี้
ทองจริงนะ
แต่แต่เรา
แล้วคุณได้ไปจับไปเล่นไหม
กะว่าจะเอาไปทั้งตัวเลยแหละ ก็คือหายไปก็คือแฮปไปเลย
แต่ว่าคือมีประสบการณ์นะ
อ่าฮะ อืม
เออ
คือมันมีมวลสารต้องบอกงี้ดีกว่า
อ่า
เออ
มัน
มีมวลสารมาละ
เออ
เห็นพี่พี่เอบอกว่ามันเป็นแค่ตุ๊กตาน่ารักน่ารักอะ
อืม
เออ
แต่ข้างในมีนู่นมีนี่อยู่นะ
อืม
เอออยากรู้ว่าไอ้มวลสารที่มันอยู่ข้างในเนี่ย
เออ ก็เป็นเป็นเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยบอกไม่ได้เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์
บอกได้ไหมอันนี้บอกได้ไหมบอกไม่ได้
มันแล้วแต่สำนักด้วย
อืม
ใช่ไม่ไม่ของฟิล์มเองแล้วตอนเนี้ย
ไหม
อ๋ออืม
คือเด็กเด็กที่ที่เป็นตุ๊กตาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็
อืม
อืม
จะมีแบบเหมือนมีการมีตัวตนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างที่ ได้รู้สึกเลยคือกลิ่น
อืม
อืม
เราเนี่ย จะรู้สึกเวลามีกลิ่นแบบ
อืม
กลิ่นเด็ก
เออมันจะเป็นกลิ่น
มันจะเป็นกลิ่นแบบ
มันจะเป็นกลิ่น
อ่อนๆ
อ่าอ่าอ่า
น้ำนม
เอออะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ถูก
อ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นกลิ่นอ่อน
ถ้าวันไหนเขามา
อืม
อยู่ใกล้ๆเราอ่ะ
ๆจะเป็นกลิ่นนั้นเหรอ
อืม
จะเป็นกลิ่นนั้นออกมาซึ่งตอนนี้ก็เป็นนะ
อืม อะไร
บอกก่อนว่าเราเป็นสาวประเภทสอง
อืม
สิ่งที่เรามีไม่ได้ก็คือล
อืม ล
ลูกู
กูอืมใช่
ก แล้วเราอยากมีลูก
อืม
คือคือตอนนี้เฟดเรื่องกุมารทองไปเยอะเพราะว่ามีน้องหมา
ค่ะ
อ๋อก็ต้องดูแลน้องหมา
แต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งนะก็
อ๋อ
อือหือ
ก็ยังดูแลแต่ว่าคือเราก็มาเรื่องน้องหมาด้วยคือ
อ๋อ
อืม
เราเราเป็นคนขี้เหงา
อืม
อืม
เพราะว่าในในในชีวิตเราเราแบบเราไม่ไม่มีเขาความรักที่แบบเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
อบอุ่นเอาใจใส่
เออตอน
อ่าฮะ
ดูแลกัน
นั้นอะไรอย่าง
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยจากตอนแต่ก่อนมีเดี่ยวๆ
เงี้ย
ลูกเทพตัว
แล้วก็
อ่
เดียว
ขยายขึ้นขยาย
า
มันทำไมมัน
คือจะบอกว่าพี่ก็เป็นสายชอบมู
ค่ะ
มันผุดเป็นดอกเห็ดอย่างนั้นเริ่มมาจากอะไรอ่ะ
มันเกิดจากการที่ว่าเราขอแล้วได้แต่ฟิล์มไม่ได้อันนี้ต้องบอกว่าฟิล์มไม่ได้อ่าแนะนำให้ไปทางอบายมุขนะเพราะว่า
อ่า
อืม
ฟิล์มไม่ได้ขอเรื่องหวยไม่ได้ขอเรื่องการพนันเลย
อืม อืม
อืม
แต่จะไปทางแบบขอให้มีงาน
อ่า
อืม
วันนี้ขอให้มีงานมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เขาก็ให้มาแล้วจะพาเพื่อนมาอยู่ด้วย
อืม
แล้วคิดดูว่าเพื่อนมาขนาดเนี้ยแสดงว่าเขาก็ต้องให้เรา
อืม ให้เยอะ
เยอะอะไรอย่างนี้ก็
อืม
เคยมี
ช่วงนั้นอย่างที่บอกว่าช่วงนั้นทำงานหนักมากนะพี่เนาะ
โอ้ ใช่หนักมาก
งานงานเยอะจริงๆแล้วคราวนี้แบบเราสัญญาการที่จะเลี้ยงกุมารทองสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือสัจจะสัญญา
อืม อืม
ถ้าบอกว่า
จะให้
จะให้ต้องให้จะทำต้องทำแค่นั้นเองอ่ะวิธีเลือกกุมารดีกว่าเลือก
ได้โชคได้ลาภ
อ่าเอาแบบ
กุมาร
เออ
basic
คนถาม
วิธีเลือก
เริ่มต้นสมมติคนอยากเข้าวงการกุมาร
ไม่เคยมีใครถามเรื่องนี้แต่ว่าพี่อยากจะ
อืม
เออ
บอกนิดนึงว่า
อ่าฮะ
ให้เลือกที่เราชอบ
ถูกใจ
อ่ะคำนี้ใช้ได้เสมอกับคนเพราะว่ากุมารที่เราเรียงมาห้าอ่ะสิบองค์เนี้ย
อืม อืมอืม
อืม
เราจะไม่ได้แบบต้องตาต้องใจทุกองค์ต่อให้เป็นบล็อกพิมพ์เดียวกันก็ตามจะมีแค่องค์เดียวที่
อืม
รู้สึก
เรารู้สึกว่า
ถูกชะตาอย่างเงี้ย
อ่าเอาแบบนั้น
เออ
เอาแบบนั้นคือเอาที่เราชอบและที่สำคัญก็คือ
ใช่
อย่าใช้ในทางที่ผิด ต้องบอกสาวประเภทสองอ่ะจะมีความสวย
เออ
อืม
ที่ประมาณยี่สิบห้า
สะพรั่งนี้เหรอ
ถึงสามสิบอะไรเงี้ยแต่
อืม
เออ
ตอนสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบน่ะมันจะเป็นช่วงที่แบบ
กำลังกรุบ
เออเหมือน
อืม
กรุบ
กรุบกริบอะไร
เอ
เหรอ
อย่างงี้
อ
เออเออแต่ว่าอันนี้ต้องยอมรับ
แต่ผู้ชายต้องบอกว่าผู้ชายสมัยเนี้ย ไม่ได้แปลงเพศก็รับได้นะ
ใช่
บาง
เออ
เป็นเรื่องปกติแล้วนะ
คนบางคนโอ้ว้าว amazing
เออ
เออชอบอ่ะมีจริงๆบางคนเราเราเราได้เข้าไปในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม
เออ อืม
Facebook ว่า ชายรักกระเทยอะไร
อ่า
อ่าครับผม
อ่าอ่า
บางคนเขาก็แบบไม่ชอบแบบแปลงเพศนะ
อืม
แต่มันอย่าไปบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ผิดเนาะมันเป็นรสนิยมโอ้
อืมใช่ความรสนิยมของแต่ละคน
รสนิยมความ
ใน
ซึ่งไม่
ชอบ
ปัจจุบันเนี้ยมันไม่ได้แบบมีจำกัดเพศแค่ว่าสาวสอง
เหมือนกัน อ่าฮะ
เออ
กระเทยผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบ เชอรี่ อะไรมีอะไรอย่าง
ผมมันมีเยอะกว่านั้น
เออ
เงี้ยเยอะแยะ
เออ
เออ
มันเป็น แอล จี บี ทีคิว
เออใช
คือมัน่ ได้หมดมีแม้กระทั่ง ทอมกับสาวสองมารักกันก็หลายคู่นะ
เออ เยอะน
เออ
ใช
ะ
่
สาวสองกับสาวสองก็
ใช
มี
มีไหมมีเหมือนกัน
่
มีเหมือนกันสาวสองสาวสองสาวสองแบบแปลงเพศทั้งสองคนหรือสาวสองคนนึงไม่แปลงเพศคนนึงแปลงเพศมีมันเป็น
ใช่ไหมเออ ก็มีเหมือนกัน
แรนดอมไปแล้ว
เออ
ใช่มันแบบซับซ้อนอะไรอย่าง
แต่
เรื่องของความรักบางครั้ง
งี้
ใช่
มันความรู้สึกมันจะเป็นหลักมากกว่า
เออ ใช
พูด
สมัยเนี้ยเนาะ
่
ยากเออ
ใช่มันพูดยาก
ฟิล์มเรื่องมงกุฎเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เออ
เพราะถ้าทุกวันนี้ที่มีทุกวันนี้เพราะเป็นมิสทิฟฟานี่อันนี้พูดจริงๆและทำให้บ้านรถ
อืม ตามมา
และผู้ชายตามมาแต่ถ้าเราเลือกบ้าน
อืม
อืม
แต่เราไม่มีไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไรเราไม่มีคนรู้จักเราก็ได้แต่บ้านเราก็มีเงินซื้อรถถ้าเราเลือกรถเราก็ไม่มีบ้านเราก็ไม่มีผู้ชาย
อืม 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 อืมอืม
ถูกไหมแต่ถ้าเรามีมงกุฎเนี่ยเราสามารถเอาตรงนี้มาต่อยอดทุกวันนี้ที่เป็นฟิล์มได้คือคนรู้จักฟิล์มในฐานะมิสทิฟฟานี่
เออใช่
การที่คนเราคบกันอ่ะมันเกิดจากความรักก็จริง
อืม
แต่อย่าลืมว่าผู้ชายมีคำว่าเสน่ห์
เออ
ใช่ไหมแล้วมาอยู่ใกล้กับเราแล้วเรามีของเสน่ห์เยอะเราต้องพูดเราฟิล์มมีเครื่องรางเสน่ห์เยอะ
เสน่ห์ อืม อืม
บางทีเนี่ยมันมันซึมซาบเข้าไปหาแฟนเราเข้าใจปะ
เหมือนพลังมันก็แผ่ออกไปรอบตัวเขาก็ดูดซับไป
เออเออเออเข้าใจไหมเขา ใช่แล้วเวลาเขาไปไหนอะเมืองนอกพวกผู้หญิงเมืองนอกเงี้ยเขาจะชอบ
อืม
เทสแบบคนตัวใหญ่ผิวคล้ำอะไรอย่างงี้
อ่าสเปค
เขาก็เลยนอกใจ
อืม
ตอนที่นอกใจคือเราไม่ได้ทักแต่เรารู้สึกแล้วอยากจะบอกคุณทางบ้านก่อนถ้าแฟน
อ้าวฟังเลยฟังเลย
แฟนนอกใจดูง่ายๆเลยนะ
กล้องจับเลยครับกล้องจับเลยครับ
หนึ่ง อยู่ดีๆอยากลดน้ำหนัก
อืม อยากดูแลตัวเอง
อยากลดน้ำหนักก่อนอยากลดน้ำหนัก
แต่เขาหล่อขึ้นเลยนะ
อ่าอยากลดน้ำหนัก
อ่ะ
อ่า
อยู่ดีๆก็แบบโอ้เขาต้องลดน้ำหนักแล้ว
อ่า
อ่ะ
ที่ลุกขึ้นมาลดน้ำหนักสองคือถ่ายรูปตัวเองบ่อยขึ้น
เซลฟี่อย่างเงี้ย
อืม
อ่
เหรอ
ลง
า
อ๋อ
ดูอะไรอย่างนี้
Facebook ลง
อ๋อ
อ่า
ไอจีเอ
อ๋อ
อ
ใช่สามโทรศัพท์ โทรศัพท์เนี่ยสำคัญมาก
ไม่ให้แตะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ให้แตะเอาไว้ใต้หมอน
หวง อืม <laughs> นอนทับไปเลยจะ
เอาละ
เออเออ
ได้หาไม่เจอ
สัญญาณอันตราย
เออแอบไปคุย
เฮ้ยวิธีนี้เอาไปใช้บ้างดีกว่า
แอบไปคุยข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเล่นตลอดเวลาโดยที่ไม่ให้เราแบบดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หลบเบี่ยงหลบ
อืม
โทรศัพท์เนี่ยสำคัญ
อืม
แล้วก็จับได้อย่างนี้จริงๆคือ
เออ
อืม
แฟนนอนแล้วเอาไว้ใต้หมอนนางพลิก
อ๋อ
พลิกตัว
พลิก
แล้วฉันก็บึ๊บมา
พลาดเองนอนแล้วพลิกพอดี
แล้วบังเอิญว่าคนนี้เคยเป็นแฟนกับเขามาก่อน
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ผ่านไฟเก่า
มันร้อนรอวันรื้อฟื้น
มันครุ
ใช่แล้วคราวนี้แต่โชคดีของฟิล์มที่คือเขาอยู่ต่างประเทศถ้าเขาเป็นคนไทยอ่ะฟิล์มก็คงจะยากเหมือนกันเพราะว่าเขาก็สวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอนอกใจปุ๊บเราทิ้งเราเลยนะแทนที่นอกใจจะมาง้อเรานะ
ทิ้งเลยเหรอ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ฉันจะบอกเธอให้ความเป็นจริงไม่ใช่นะคะ
ยังไงอ่ะ
ความเป็นจริงกระเทยเห็นสวยแบบนี้ตอนผู้ชายมีคนอื่นเทกูดินอนนอนอยู่บ้านคนเดียว
อืม นอนนอนกับลูก
ความ
นอนกับกุมารทอง
ความมั่นใจ ความมั่นใจของเราอีกที
ๆนอนอยู่กับลูกๆสองพันองค์
นอนกับกุมารทองและน้องหมา
เออ
งง
ผัวไม่อยู่ค่ะ
ไป
เออ
ผัวไปเลย
เลย
อื
แล้วบอกว่าไม่มีสิทธิ์กูจะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
ม เออ
กระเทยก็นั่งรอ
อ่ะทำอะไรไม่ได้นั่งร้องไห้อยู่หน้ากุมาร
พูดกับเราแบบนั้นเลยเหรอ
และบล็อกเฟซเราแฟนนะ
อ๋อ
ทุกการติดต่อ
บล็อกเฟซบล็อกไลน์ไม่ตอบอะไรเลย
เกลแล้ว
เกลเราไปเลยแอะกระเทยก็เวอร์เวอร์เวอร์ตายแล้วอยู่ไม่ได้ร้องไห้
เกลเลย
อืม
แล้ว
เออ
หลับฝันว่านอนอยู่
อืม
ที่เตียงนี่แหละ
เออ
มีกุมารทองอ่ะ เยอะมาก ล้อมเราเป็นตัวยูเลยนะ
หรอ
ยูยูเลยนะเยอะมากนั่งแล้วเราก็ร้องไห้ในฝันเราร้องไห้แล้วแบบ
โอ้
เด็กๆถามว่าแม่โอเคไหมแม่ไหวไหมอ่ะว่าแม่ไหวไหม
อืม
เป็นห่วงใช่ไหม
เออแล้วเราก็เลยบอกว่าแม่ไม่ไหวในฝันนะอันนี้ในฝันมันเกิดจากจิตสำนึกของเรานี่แหละ
อ่าอ่า
อืม
เราว่าแม่แม่แม่ไม่ไหว ไปตามพ่อกลับมาได้ไหม
อันนี้คือเราพูดกับน้องๆกุมาร
ใช่คือแบบน้องกุมาร
อืม
อืม
แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าแม่ไหวไหมเราบอกว่าไม่ไหวไปตามพ่อกลับมา
อืม
เด็กๆทุกคนบอกว่าไม่ เพราะพ่อทำแม่เสียใจเราก็เลยเราก็เลยบอกว่า
ไม่ซื่อสัตย์
ไปตามกลับมา
จะเอา
คนนี้ไม่ได้แม่จะเอา
เออไปตามกลับมา
ไปไหม
แล้วจะให้ไอติมเขาบอกว่าให้ไอติม
ให้ไอติม
วิ่งกันแบบลุกขึ้นไปฉันไปต่อฉันไปต่อ
ไปนะ
ก็คือกรูกันไปแล้วก็ไปแย่งแย่งเพื่อไปตาม
กูไปเลย ไป
ทำไมเด็ก
พ่อกลับมา
ตามเพราะ
บ้านเธอเห็นแก่กินอย่างเงี้ย อะไรคือความรัก
และพอเราตื่นขึ้นมาแฟนบทบทบอกแล้วติดต่อกลับมาหาเราเลย
เออ
ตอนนี้ทำ YouTube รายการเรื่องเล่าสาวสอง
ค่ะ
เฮ้ยดูอยู่ดู
ฉันดู
ค่ะ
อยู่
อยู่
นะเป็นราย่การที่อ่าวาไรตี้เกี่ยวกับสาวสองทุกแง่มุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศร้าสนุกอะไรหรือว่าเป็นสาระ
ดูอยู อืม
อืม
อะไรเงี้ยเพื่อให้คือในปัจจุบันยังไม่มีใครทำต้องบอกนิดนึง
อืม
จริงฉันชอบรายการคอนเทนต์รายการเธอมากนะ
เออเพราะว่าเราเป็นเราเป็นสาวประเภทสอง
อืม
เออ
เราก็อยากจะทำอะไรที่แบบคือสาวประเภทสองในในบ้านเรามันเยอะม
เยอะ
ใช่
าก
มากและมี
ใช่
ที่
ทุกเพศทุกเอ้ยมีทุกวัย
เออที่ยังไม่ได้แบบค้นพบอย่างเช่นไปสาวประเภทสองอายุเยอะเขาได้
อืม
เออ
ข้อคิดยังไงบ้างอย่างเช่นเขาโดนผู้ชายหลอก
อืม
เอออันนั้นฉันดู
คือเธอคิดดูนะพี่พี่นั้นลองคิดดูนะว่ากระเทยที่มีเงินเยอะ
อืม อืม อืม
แต่รักผู้ชายคนนึงมาก
เออ
วันหนึ่งผู้ชายอ่ะบอกว่าขอยืมบ้าน
ขอยืมบ้านเนี่ยนะ
ไปจำไปจำนองแล้วผู้ชายเป็นแฟนเราเนี่ย
ให้จ้า
อือหือ
จะผ่อนคืนให้ทุกเดือนจนหมดแต่พอได้เงินเอาไปจำนองแล้ว เทเลย
ไปเลย
เกลเลยจ้ะ
โห
และเป็นบ้านเราจากคนกระเทยที่เก็บเงินทั้งชีวิตซื้อบ้าน
ใช่
กลายเป็นคนไม่มีบ้านอยู่
อืม
เออ
แค่แล้วคิดดูว่าหมด
โอ้โหน่าสงสาร
เทปนั้นนะฉันร้องไห้เลยนั่ง
เออ
ใช่
ดูแล้วฉันสงสารมาก
และแล้วอายุตอนนี้แปดสิบสามปี
อืม
โอ้โห
อยู่คนเดียว
คนเดียวไม่มีลูกหลานมีคนแถวบ้านมาช่วยดูแลคนรู้จักเนาะ
ใช่ไม่ แล้วเดินตอนนี้ก็เดินแทบจะไม่ได้แล้วคิดดูว่าชีวิตแม้กระทั่งบ้านที่เป็นชื่อตัวเองอะ
อืม
เออ
ตอนนี้ก็ไม่มี อันนี้มันมีเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่สาวถ้าเป็นสาวสองนะ
อืม อืม
มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่อยากให้ให้ เว้นระยะ
อืม
ทั้งตัวเราแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยเพราะว่าอย่างบางคนแบบต้องการเลยน้องๆสมัยนี้คือรับฉันให้ได้สิเหมือนเราเราเราเคย
ครับ เหมือนยัดเยียด
เราเคยผ่านตรงนั้นมาคือทำไมรับเราไม่ได
อืม
เอ้อ
อะไรอย่างเงี้ยทำไมรับเราไม่ได้ที่เราเป็นสาวประเภทสองเราเป็นกระเทยรับเราให้ได้สิคือบางทีความหวังของคุณพ่อคุณแม่เนาะอย่างฟิล์มเป็นลูกชายเดียวเหมือนกันนะ
อืม อืม อืมอ๋ออืม
เออเราก็เข้าใจนะ
หนึ่งเดียวไง
เออเธอเข้าใจไหม
อืม
ใช่
มันเป็นอะไรที่แบบ
ใช่
กด
เราเขาหวังกับเรา
มันก็เข้าใจ อืม
นั้นให้เวลาและพิสูจน์ตัวเองอย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่ง ฟิล์มเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งน้องๆมีในส่วนของอาชีพหรือว่าความสุขอย่างอย่างที่แม่ฟิล์มเป็นห่วงเลยคือเรื่องของการงาน
อืม
คือสาวประเภทสองหางานยาก
ค่ะ
อันนี้ต้องพูดตรงๆนะบางคนบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้เปิดเปิดเอาความจริง
ใช่ ยาก
ยากมากนะ
อืม
ยาก
มาเพราะว่า เขา ไม่ค่อยรับสาวประเภทสองทำงานคือพ่อแม่เขาก็เป็นห่วงอะไรอย่างงี้ไงก็ไม่อยากให้
อืม
เออ
แบบเราแบบเสียใจ
ไปเสียเรื่องนี้อืม
อืม
วันหนึ่งเราโตขึ้นเราสามารถรับผิดชอบตัวเองได้เราดูแลตัวเองได้และอย่าลืมคือตอบแทนพระคุณพ่อแม่แค่นั้นนะพอแล้วเขาก็รับ
เออ
อืม
จริง
ได้แล้วแค่นี้